สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ บุ๋มเห็นยอดผู้ติดเชื้อพุ่งวันนี้เหมือนวิ่งหาเส้นชัยที่วิ่งหนีออกไปเรื่อยๆ บุ๋มปนัดดาเห็นยอดผู้ติดเชื้อพุ่งวันนี้ เปรียบเหมือนวิ่งหาเส้นชัยที่หนีออกไปเรื่อยๆ แต่ห้ามท้อ เผยงานลามมาถึงถุงเก็บศพ โลงศพ เหลือเตาเผา ลงมือลงแรงลงใจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงวิกฤตโควิดมาอย่างต่อเนื่องสำหรับพิธีกรคนดังบุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ในนามองค์กรทำดี แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์กลับแย่ลง โดยเฉพาะยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาค่ะ โพสต์ภาพยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตลงของวันที่ 23 กรกฎาคม ที่พุ่งสูงขึ้นพร้อมแคปชั่นว่า ทุกวันนี้ทำงานเหมือนวิ่งหาเส้นชัยที่มันวิ่งหนีเราไปเรื่อยๆ เหมือนว่ายน้ำเข้าหาฝั่งที่ค่อยๆไกลออกไป ห้ามท้อนะ บอกกับตัวเอง ต่อมาเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะคนขนโลงศพขึ้นรถมูลนิธิเขียนข้อความกำกับว่า งานที่ทำลามมาถึงถุงเก็บศพและโลงศพแล้ว จะทำครบวงจรแล้วเหลือเตาเผา อย่าให้ถึงวันนั้นเลย ขอขอบคุณภาพอินสตาแกรมบุ๋ม ปนัดดาและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ